มีชายคนหนึ่งฮะคือขี่มอเตอร์ไซค์นะแต่ว่าสภาพเหมือนคนเมาเลยขี่ส่ายไปส่ายมาซ้ายทีขวาทีนะครับสุดหวาดเสียวมากๆเพราะว่าหวิดจะข้ามเลนไปชนกับรถอีกคันหนึ่งครับ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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 แม่งเฮ้ยเฮ้ย เมาไหม หรือมันแกล้งวะมันทำอย่างเงี้ย เอา ไม่ธรรมดา
โอ้โห
โอ้ย ลุ้นจริงๆ
คือไม่ใช่อะไรนะฮะคือกลัวว่ารถเก๋งฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะซวยนะ
เออ
เนี่ยครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ชายสวมเสื้อลายพรางขี่มอเตอร์ไซค์ส่ายไปมาคล้ายคนเมาจะข้ามเลนไปชนกับรถที่ขับสวนมานะครับเป็นที่หวาดเสียวเหลือเกินครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บนถนนสายอำเภอพนมดงรักนิคมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับและมีนักข่าวเนี่ยขับรถตามหลังมาสังเกตเห็นความผิดปกติก็เลยถ่ายภาพนี้เอาไว้ได้จากนั้นนักข่าวก็ขับรถตามไปหวังว่าจะไปช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแต่ปรากฏชายคนนี้เร่งเครื่องหนี
อืม
จนเกือบจะตกขอบทางสุดท้ายไปติดไฟแดงครับนักข่าวพยายามเอาน้ำให้ดื่มบอกว่าพี่พี่เมาหรือเปล่าเอาน้ำไปกินหน่อยจะได้ส่างเมาแต่ชายคนนี้กลับขับรถหลบหนีไปครับ
ไหวไหมไหวไหม ไหวเปล่า อันตรายอันตรายไม่เป็นห่วงเป็นห่วง ไหวไหมไหวไหม
ไหวอยู่
ให้ไปส่งไหมให้ไปส่งไหม
อยู่ไกลไหมขับพี่สายไปสายมารถมันสวนทางไหวไหม เอาน้ำเย็นน้ำเย็นเอาน้ำมาเอาน้ำมา
พี่ เฮ้ย อันตรายอันตรายเน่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 หยุดก่อน
โอ
โอ้ย้ ไม่ไหวบอกไหว
นักข่าวบอกพี่พี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันตรายอันตรายเอาน้ำไป
โอ้ยสภาพ เออ นะ
ไหวไหวยิ้มร่าเลยไหวไหวไหวจริงหรือเปล่าฮะสุดท้ายมีชายอีกคนนึงขี่รถตามมาบอกว่าผมเป็นเพื่อนกับชายคนนี้
เออ
ตามมาตั้งแต่ต้นทางแล้วนะถามว่าเมาจริงหรือเปล่าเมาจริง
อืม
กินเหล้ามาแล้วเมามากด้วยนะครับอ้าวถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นเพื่อนกันจริงเนี่ยต้องห้ามไม่ให้เขาขับออกมานะ
ใช่ค่ะ
คือขับออกมาแล้วมาขับตามแบบนี้มันเสี่ยงอันตรายเหลือเกินนะครับนะให้มันส่างเมาก่อนหรือว่านอนบ้านเพื่อนก่อนก็ได้พรุ่งนี้เช้าค่อยขี่รถกลับแบบนี้เป็นอันตรายกับตัวเองแล้วก็คนที่ใช้รถใช้ถนนนะฮะ